เข้าสู่ ครึ่งบ่ายครับตอนนี้ ทีมงานก็เพิ่งจะ กินข้าวเสร็จนะครับ จะไปลุยต่อแล้ว ตอนนี้ก็จะกลับข้างบนครับ ขึ้นไป ปรับหน้าดินนะครับตอนนี้ เพื่อที่จะกระจายดินออกครับ ตอนนี้บริเวณที่เห็นเนี่ยก็ต้องเอาดินมาถมนะครับ ตอนนี้ทำทางครับใกล้จะอ้อมแล้ว ถ้าทำทางอ้อมได้มันก็เอาดินเข้ามาได้สองทางนะครับ ทำให้รวดเร็วขึ้นครับ เริ่มขึ้นไปแล้ว อันแรก M6 ครับ ตีนชันๆ ดูกันนี้ครับเนี่ยร้องตลอดครับ คุณปู่ก็ยังจอดอยู่นะครับตอนนี้ คุณปู่ก็ ยัง ไม่กลับมาครับ อีกหน่อยคงกลับมาแล้วแหละนะครับ คุณปู่นี่ แกไม่ยอมนะไม่ได้เงิน สองเที่ยวแกก็มาวิ่งนะครับ ช่วงบ่ายเลย อยู่ตรงนี้ก็ รุ่น8ซุปเปอร์นะครับแล้วก็ รุ่น7ครับโคมัสุ โอ้ มา ตอนนี้จมล้อหน้าไปครับเที่ยวชินแล้วนะก่อนช่วงก่อนเที่ยงครับ ลมอาจจะแรงครับพี่น้อง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ตามสภาพอากาศนะ ถ้าเราไม่มาพี่น้องก็ไม่ได้ดูครับแต่ว่ามันก็จะคอกแคกคอกแคกหน่อยเอาไม่อยู่ครับลมแรงมาก นะครับ อยู่กลางทุ่งนาเลยครับ ตั้งลำก่อน ไปไม่ได้แล้วนะ ยกเลยครับยกเลย ไปเดี๋ยวบนน้อม ออกได้ครับเนี่ยฉายา เทพกว่าดิน โอ้สงสัยไม่มีลมครับเนี่ย มันเป็นคัดลมนะครับ เอา M6 ไปแล้วครับ ขาโหดครับเนี่ย มันเป็นน้ำรถมันเป็นน้ำข้น <laughs> เอา ดูครับเนี่ย กระจกแตกพะนะว่า เปิดตำงาใหม่ครับ ตอนนี้ก็ใส่มาใหม่แล้ว นะ ลงครับ สองคันนี้คู่กันครับเนี่ย220วันนี้ มีสองคันแหละนะครับ แล้วก็จะมี195แล้วก็มี M6 ครับ อันนี้ทีมงานวัชระนะครับ ลูกหมากเขียวครับเนี่ย ไปแล้ว เนิบเนิบครับ ครึ่งหลังครับ มาดู รอคุณปู่เลยครับเนี่ยอยากดูพวงมาลัยใหม่ ไปยังอีก สงสัยต้องขึ้นทางโน้นแล้วครับ ครึ่งบ่ายครับครึ่งบ่าย โอ้ขึ้นน้ำก็ได้บ่นอปะเนี่ย เอา ฟรีครับฟรี M6 ก็สวนลงมาแล้ว ไม่น่ามีปัญหาครับ เริ่มปูทางเริ่มอยู่ตัวแล้ว เอา มาดูขานี้ โอ้ นู่นครับปีนครับปีนโอ้ เป็นพลังออกมาสุดยอด บรรยากาศช่วงบ่ายครับ ฟูโซ่ M6 ครับหรือว่ายูโร2ครับ220ไปยูโร1รอคุณปู่อย่างเดียวครับช่วงนี้ คุณปู่ยังไม่มาเลย ดามเยอะมากครับรถคุณปู่เนี่ย เล็กขาดหลายครับ เล็กขาดหลายนี่เพราะมันว่าเล็กขาดดิเล็กขาด เหล็กขาดเยอะนี่ไม่ใช่ว่าเหล็กไม่พอนะ เหล็กขาดกับหมายถึงว่าเหล็กขาด <laughs> นี่ครับ อู้ สุดยอด เจ้าพ่อแห่งการดาม รถคุณปู่ เกี่ยวไปทั่วทีปทั่วแดน กันชนหน้าก็หลุดไปแล้วครับ โอ้ เสียกมัด เอาออกรถ เขายังบ่กล้าตำ เขาย่าน เอา ผู้ใดไปจังหันมาคือเอากระต่ามาไว้นี่ คุณปู่ก็สิว่าผู้ใดเอาแนวกินมาอุ่นไว้นี่ คุณปู่ว่า